ท่าออกกำลังกายลดอาการชาเท้าสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ในผู้ป่วยเบาหวานส่วนใหญ่จะมีอาการชามือและเท้า จึงควรบริหารเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและช่วยลดอาการชา โดยมีท่าบริหารเท้าดังนี้ค่ะ ท่าที่หนึ่ง นอนยกเท้าสูงจากพื้นเล็กน้อย กระดกปลายเท้าขึ้นลง ทำพร้อมกันทั้งสองข้าง ยี่สิบ ครั้ง ท่าที่สอง กระดกนิ้วเท้าขึ้นลง ทำพร้อมกันทั้งสองข้าง ยี่สิบ ครั้ง ท่าที่สาม หมุนข้อเท้าเข้าออกสลับกัน ท่าละ ยี่สิบ ครั้ง ท่าที่สี่ ยืนกางขาเล็กน้อย เท้าข้างหนึ่ง ยกส้นเท้าลอยขึ้นจากพื้น วางปลายเท้าติดพื้น หมุนส้นเท้าเข้าออกเป็นวงกลม ทำสลับกันทั้งสองข้าง ข้างละ ยี่สิบ ครั้ง ท่าที่ห้า วางเท้าลงบนผ้าขนหนู แล้วใช้ปลายนิ้วเท้า หยิบผ้าขนหนูขึ้น ทำสลับกันทั้งสองข้าง ข้างละ ยี่สิบ ครั้ง การออกกำลังกายอย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง จะทำให้ผู้ป่วยเบาหวานมีสุขภาพที่ดี สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยค่ะ